สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับหุ้น BROOK นะครับผมเนาะ โบรกเกอร์กรุ๊ปนะครับผมคือ <coughs> ก็พอดีมีเพื่อนเนี่ย ขอเข้ามานะครับผมอัปเดตให้อัปเดตหุ้นตัวนี้สักหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราก็ห่างหายไปนานนะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้ก็คราวที่แล้ว <coughs> ผมดูอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมย้ายมาแพลตฟอร์มนี้เพื่อ ง่ายในการดูกราฟนะครับผมคือมันย่อมันหดได้สะดวกมากกว่านะครับ คือผมอยากให้เห็นตรงนี้คราวที่แล้วผมบอกว่า 0.47 เนี่ยคือมันต้องผ่านนะครับผมถ้ามันไม่ผ่านแล้วมันย่อลงมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรฮะ descending triangle นะครับผมก็โครงสร้างก็ A B C D E จบ E แล้วมันต้องย่อไง นะครับผม คือผมกังวลตรงนี้มากนะครับผมอย่างคราวที่แล้วก่อนที่เขาจะเกิดเทรนเนี่ย ก้อนนี้ดูตรงเมาส์นะเบรกขึ้นไปเนี่ยคือเขาก็ทำ descending triangle นะก็ A B C D E นะครับแล้วก็พรึบลงมาพรึบลงมาก็แถวไหนนี่ฮะ 0.31 เดี๋ยวนะ คือเราจะทำแนวรับไว้เลย นะครับผม ลงมาก็ 0.31 นะครับ ผมก็เข้ามาทำ ขีดเขียนไว้ ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมเพื่อล่นระยะเวลาในการ อัดคลิปนะครับผมเราจะได้เข้าประเด็นเข้าเนื้อกันเลยเนาะไม่มานั่ง ตีเส้นกันอยู่นะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผมถ้าเขาย่อลงมาก็แนวรับก็เห็นที่เดียวเลยนะครับผมก็คือ 0.31 นะครับผม31 ตังค์นั่นแหละนะครับผม นะเพราะคราวที่แล้วนะครับผมเขาก็ทำ bullish divergence นะ เนี่ย เห็นไหม RSI เนี่ยเขายกโลขึ้นมา ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะย่อลงมาทำ pattern เดียวกันก็คือ descending triangle นี่แหละพอย่อเสร็จปุ๊บเขาก็ เป็นเทรนขึ้นใหม่ไปเลยนะเนี่ย เทรนใหม่ขึ้นมาเลย นะครับผม รอบนี้เราก็คาดหวังเหมือนกันนะคาดหวังเหมือนกันว่า นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะย่อเพราะว่า pattern descending triangle จริงๆนะครับผมก็ 0.31 แล้วค่อย run trend ขึ้นไปใหม่ก็ไม่ว่าอะไรนะครับผม เนี่ย เห็นไหม RSI เขาก็ ยก low เหมือนกันนะครับเนี่ย คือที่ผมทำอย่างเงี้ยจะให้เห็นว่า มันมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะครับผมคือตอนนี้ดูตรงเมาส์ผมนะคือเขาทำ pattern descending triangle นะครับผมย่อลงมา RSI เนี่ยทำ bullish divergence นะครับผมแล้วก็ เกิดเทรนใหม่เนาะ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมก็ทำ descending triangle แต่เขายังไม่ย่อลงมา 0.31 ซึ่งถ้าเกิด pattern นี้แล้วส่วนมากมันจะย่อ นะครับ ทำไมผมบอกว่าคราวที่แล้ว 0.47 ต้องผ่านเพราะผมมองว่า descending triangle เนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบ bullish นะครับผมก็คือลงมา A B C D E ตรงคลื่น D ตรงนี้มันควรที่จะเป็น E นะครับผมถ้ามันเป็น bullish นะครับผมนะแล้วมันต้องเบรกขึ้นไปซึ่งมันไม่เบรกมันชน 0.47 แล้วมันก็ย่อลงมาเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง เป็น descending แบบ bearish นะครับผมก็คือมันต้องย่อลงมา 0.31 นะครับคร่าวๆนะคือมันอาจจะไม่ลงมาลึกก็ได้นะครับผมมันอาจจะลงมาแค่แถวๆ34 ตังค์ แถวๆ36 ตังค์นะครับผมคือมันเกิดขึ้นได้นะแต่เราก็แบบเอาฐานแบบโลนะครับผมมาทิ้งไว้ให้ดูก็คือ31 ตังค์นั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ติดอยู่คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยติดอยู่แถวไหนกันบ้างนะครับผมแต่คือผมบอกไว้เลยว่ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมมันน่าจะ เลยจุดที่เราจะมาไล่คัดแล้วนะครับผมก็คือถ้ามันย่อลงมา 0.31 จริงๆแล้วไม้ถั่วไม่มีแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับผมนะทำไมต้องอยู่เฉยๆนะครับผม เนี่ยผมจะย่อให้ดู ดูสิ เพราะเวลามันเกิดเทรนนะ คือเขาก็ชักแม่น้ำมันทั้ง5ทั้ง6สายนะมาหมดแหละคือทำอะไรคือแบบมันก็มีแต่ข่าวดีเนี่ย เวลาตลาดมันบูริชเนี่ยดูสิเขาปั่นขึ้นมาทีหนึ่งรอบนี้ทำไฮอยู่ที่เท่าไหร่ แถวบาท34ตังค์เลยนะเพื่อนๆมันไม่ใช่ครั้งแรกนะ เนี่ย ก่อนหน้านี้เขาก็มานะครับผมดูสิ ไฮก่อนหน้าอยู่ที่เท่าไหร่95ตังค์นะครับผม ก็ย่อลงมา31ตังค์นะครับผม นะ รอบนี้ก็ ต้องรอนะ คือสังเกตง่ายๆว่าตลาดคืออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ดีนะครับผมอาทิตย์ก่อนหน้าก็ดี BROOK เนี่ยเขาก็ sideway อยู่แถวๆนี้แหละนะ39 ตัง 40 ตัง 41 ตังนะครับผมแทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับผมก็คือ sideway ออกข้างนะครับผมทำ pattern descending triangle นี่แหละนะครับผมเพราะว่าอะไร เนี่ย ผมจะให้มาดูตรงนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ย ดูลงเมาส์ผมนะผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับผมคือมันแค่ 39.20% เองนะครับผม คือเอาง่ายๆแหละแบบคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับผม <laughs> นะ ผู้ถือหุ้นรายย่อยแค่ 39.20% นะครับ เดี๋ยวเรามาดู งบกระแสเงินสดของเขาสักหน่อยดีว่าเฮ้ยบริษัทเขามันยังโอเคไหมคือเดิมทีเนี่ย <coughs> BROOK เนี่ยนะครับเป็นบริษัท ที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับ แล้วหลังๆมาเนี่ย มีความสนใจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมคือเขาซื้อทั้งบิตคอยน์ก็ดี อีเธเรียมก็ดีแล้วก็ สินทรัพย์อีกหลายอย่างนะครับผม เกี่ยวกับคริปโตเนาะแล้วก็มีถ้าผมจำไม่ผิดหลังๆมานี่มีเหมือง ขุดบิตคอยน์ด้วยนะ นะครับผมสำหรับ BROOK เนาะ ก็คือเขาก็ไปจั่วแถวๆ 50,000 50,000 50,000 50,000 แถวๆ 40,000 นะครับผม น่าจะประมาณสัก2ไม้น่าจะมีการเพิ่มทุนเข้าไปซื้อนะครับผมมีการเพิ่มทุนเข้าไปซื้อสำหรับ BROOK เนาะก็คือติดดอยเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้บิตคอยน์มันก็มีเด้งๆขึ้นไปแล้วคือผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเขาน่าจะมีการแก้เก็บกันบ้างนะครับผมสำหรับ BROOK เนาะ งบกระแสเงินสดนะครับผม ดูอย่างปี 64 นะครับผม คือช่วงนี้ก็คือแบบ ก็ขาลงของบิตคอยน์เนาะ คือ BROOK เนี่ยเขาซื้อ น่าจะติดอันดับโลกเลยนะติด top 10 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมซื้อเยอะมากนะครับ ไปจวดแถว 50,000 40,000 ประมาณนี้นะครับประมาณสัก2ไม้ ถ้าแบบเทียบกับ US ดอลลาร์นะ40,000 เหรียญ 50,000 เหรียญเลย <laughs> จั่วสูงมากๆเลยนะครับผมแล้วหลังมาเขาก็บอกว่าเฮ้ยที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยเราต้องการให้แบบ เขารู้จักเรานะแล้วแผนต่อไปเนี่ยเราก็แบบ อยากจะเป็นแบบที่ปรึกษาทางแบบด้านคริปโตด้วยนะครับผม ปรับโครงสร้าง หนี้โครงสร้าง หนี้สำหรับคนที่แบบ เป็นหนี้หรือมีปัญหาเกี่ยวกับคริปโตอะไรพวกนี้ นะครับผม นะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับผม มาดูปี66นะผ่านไป6เดือนเนี่ย เงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเนี่ยนะครับผมเฮ้ยมันเป็นบวกมาตั้ง153ล้านนะ นะครับมันน่าสนใจนะครับผมเงินสดจาก เงินสดจากกิจการลงทุนนะครับผมติดลบ145ล้านคืออันเนี้ยผมพอเข้าใจ คือไอ้หมวดนี้เนี่ยนะครับผมก็คือต้องบอกว่า กิจกรรมการลงทุนเนี่ยมันรวมถึงกับการซื้อเครื่องจักรด้วยนะ ซื้อที่ดินนี้ก็ถือว่าเข้าในหมวดนี้นะคือมันไม่แปลกถ้าเกิดเขามีการไปซื้อสินทรัพย์อะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะไปซื้อแบบ อุปกรณ์ในการขุดคริปโตอย่างเงี้ย มันก็อยู่ในหมวดกิจกรรมการลงทุนนะคือถ้ามันจะติดลบบ้างเนี่ยมันคงไม่แปลกอะไรแต่ถ้าเกิดมันเป็นบวกเขาก็อาจจะมีการแบบขายเครื่องจักรทิ้ง มีการขายที่ดิน นะครับผมมีการขายอาคารของเขาอะไรพวกนี้นะครับผมคือมันก็จะสะท้อนออกมาจากงบตรงนี้นะครับผมนะคือมันเป็นลบเนี่ยแสดงว่าเขาต้องไปซื้ออะไรสักอย่างแหละนะ ซึ่งเราก็ต้องมาวัดผลกันอีกทีหนึ่งไอ้สิ่งที่เขาจ่ายหรือเขาควักออกไปเนี่ย มันเซนติเมนต์มันออกทางบวกหรือทางลบนะครับผม ส่วนเงินสดสุทธิจากการจัดหาเงินไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้ามันติดลบนี่คือดีนะครับผม แต่ถ้ามันเป็นบวกนี่แสดงว่าเขามีการ ไปจัดหามานะครับผมไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามนะครับผมอย่างง่ายๆก็คืออาจจะเป็นการ เพิ่มทุนนะครับผมอาจจะเป็นการ กู้ก็ดีเพิ่มทุนก็ดีนะครับผมเพิ่มทุนนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ในหมวดนี้ไหมแต่ว่าการกู้ยืมเนี่ยอยู่ในหมวดนี้แน่นอนนะครับผม นะ ถ้ามันเป็นบวกขึ้นมาก็แสดงว่า น่าจะ มีการ จัดหาเงินมานะครับผมอาจจะมาจากการกู้ยืมหรืออะไรใดก็ตามนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ตามข่าวของเขาสักเท่าไหร่นะครับผมแต่มันก็ส่งกลิ่นออกมาทางนี้นะครับผมแต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับผมเงินสดสุทธิของเขาเนี่ยยังคงเป็นบวกตั้ง78ล้านนะครับผม นะเนี่ยคือมันที่มันพีคสุดก็คือเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเนี่ยมัน 153.63 ล้านเนี่ย 153.63 ล้านเนี่ยแค่6เดือนนะครับผม คือมันโอเคนะ คือเขาก็แสดงความแข็งแกร่งทางด้านการเงินของเขามาตลอด <coughs> ดูอย่างกราฟนี่สิ เห็นไหม ปันผล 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 ขนาดแบบ เนี่ย หุ้นแบบทิ้งดิ่งลงมาขนาดนี้ ขนาดบริษัทแบบขาดทุนเนี่ย เขาก็ยังปันผลนะครับผม มันคือการโชว์ศักยภาพทางด้านการเงินของเขาว่าเฮ้ย การเงินของเขามันยังดีอยู่นะ เนี่ย ปัน เนี่ย สวิตช์มาดูในโปรแกรมนี้นะครับผมก็ ปันผลตั้ง 3% นะ 3.13% ทั้งที่ก็ยังขาดทุนอยู่นะ <laughs> Price Book Value ตอนนี้อยู่ที่ 1.42 นะครับ ผมก็ไม่ได้ถูกอะไรมาก แต่ก็ดีอยู่นะครับผมก็คือถ้า 1% ก็เราก็ซื้อในราคา มูลค่าพื้นฐานของเขา ถ้าซื้อถูกกว่า 1% เนี่ย อย่างหุ้นกลุ่มแบงก์ตอนนี้เนี่ย ก็คือซื้อถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับผมก็คือเราได้ของถูกนั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็ซื้อตอนนี้ก็ยังเป็นของแพงอยู่ แต่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากสำหรับ BROOK นะครับผมดูสิโบรกเกอร์ไม่มีใครสนใจเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น <coughs> เราอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยทำไม BROOK มัน ไม่หวือหวาเลยทำไมมันนิ่งๆเรียบๆเคียงๆออกมาอย่างนี้ก็เพราะว่ามันแทบจะไม่มีใครสนใจเลยนะครับผม นั่นเองนะครับ เพราะว่า ผู้ถือหุ้นรายย่อยมันก็สะท้อนออกมานะครับผมอยู่แค่ 39 จุด กว่าๆนะครับผมก็ไม่ถึงกับเยอะอะไร นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ BROOK ก็แนวรับนะครับผมก็ 39 ตังเนี่ยยังคงเป็นแนวรับที่ เหนียวแน่นอยู่นะครับผมนะก็ ถ้าเกิดแบบเขาจะทำ descending triangle ก็ เอาลงมาแถวๆสัก36ตังก็ได้ไม่ต้องลงมาลึกหรอกปะโถแล้วก็ กรุณากลับตัวให้มันเร็วๆหน่อยนะครับผมสำหรับ BROOK เนาะเพื่อนๆที่รออยู่ก็ใจจดใจจ่อเลยเกินลากมาเป็นปีแล้วมั้งเป็นปีรอบนี้ก็เป็นปีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยดูตรงเมาส์ผมก่อนที่มันจะขึ้นเทรนด์ใหม่ รอบนี้ก็เป็นปีแล้วนะครับ นะก็หวังว่า เขาจะมีข่าวดีแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดบูริชนะครับผมจะได้เป็นเทรนด์รอบใหญ่ๆให้เพื่อนๆได้ชื่นใจกันนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับผมเนาะสำหรับ BROOK ก็แนวต้านใกล้ๆก็52ตังค์นะครับผมแล้วก็แถวๆ68ตังค์ก็มาปิดเก็บตรงนี้นะครับผม เอาแบบใกล้ๆคนเล่นสั้นๆนะครับผมก็ไม่สั้นเยอะหรอก <laughs> <laughs> ก็นานแล้วแหละนะครับสำหรับคนที่ติดอยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดมันย่อลงมาแล้วก็ทิ้งไว้นะครับผมทิ้งไว้ไม่ต้องไปทำอะไรมันคือไม่ต้องไปคัดมันแล้วถึงทุกวันนี้เนี่ยนะก็ถือไว้อย่างนี้แหละนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบคนถืออยู่แล้วทุนก็ไม่ได้ลึกอะไรนะ แถวๆ45ตัง40ตังไปปลายเนี่ยก็คือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันก็ทิ้งไว้งั้นแหละนะครับผมหรือถ้ามันย่อลงมาแถวๆ 0.31 เนี่ย นะ ก่อนที่จะถัวนะครับอันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะเข้าไปศึกษาข้อมูลพื้นฐานของเขาก่อน ว่าเงินที่เขาเพิ่งลงทุนไปกับกิจกรรมทางด้านการลงทุนของเขาเนี่ยนะเขาเอาเงินไปทำอะไรนะตรงนี้เนี่ย กิจกรรมการลงทุนเนี่ย145ล้านที่มันติดลบไปเนี่ยเขาควักไปจ่ายอะไร นะครับผม เขากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็เข้าไปค่อยเข้าไปดูพื้นฐานของเขาอีกทีหนึ่งถ้าแบบเซนติเมนต์มันออกมาดีนะครับผมเหมือนว่ามันจะเป็นผลดีนะครับผม เราค่อยเข้าไปถัวก็ได้นะครับผมหรือถ้าแบบใครไม่อยากเสี่ยงเพิ่มแล้วก็ถือไว้เฉยๆรอเทรนดีกว่านะครับผม BROOK เนี่ยเขาอยู่มานานนะ ดูสิปันผลมาตลอดเลย คือบางปีนี้2ครั้งอ่ะ นะครับ ก็ถือกินปันผลไปนะครับผมไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม ก่อนจบคลิปลืมไปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณ พัชรพงศ์นะครับผมสุกเกษมที่มีการกด Super Thanks เข้ามานะครับผมก็เป็นกำลังใจ ให้อย่างสม่ำเสมอนะครับผมคอยให้ คอยเข้ามาให้กำลังใจอยู่เป็นประจำนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ